สวัสดีกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมในรายการ สจิกเมอร์ทีวีกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญใหม่ครับผม
สวัสดีครับ
ใครครับ
มาเตอร์พีบีครับ
เย้
เย
วันนี้ผม่ต้องขอยืม skin คุณกายนะฮะ คลิปเดียวครับผมคลิปเดียวเท่านั้น
โอเค โอเค
คลิปหน้าไม่ใช่คุณกายแน่นอน
เอ่อ <laughs> ไปไหนแล้ววะ
เออผมลงมาข้างล่างแล้ว
เออเรามาเล่นอะไร
เอ๊ะคุณบอสลอยได้
บอกเขาก่อน บอกเขาก่อนว่ามาเล่นอะไร
เอ่อ ตอนนี้มาเล่น Minecraft ครับ
เออ รู้ไปครับอ่ะ
อ่า
วันนี้เราอยู่กับคนดังนะ
อ่าเซิร์ฟเวอร์เนะฮะ
ก็คือคุณเซจิเกมเมอร์คือคนดังนั่นเอง
ดังห้องสามสิบคน
เออเรากล่าวว่าเราจะเล่น
เฮ้ย
The Nether นะ แต่ว่าตอนนี้คนมันเต็มอยู่เราก็ต้องขอตัดคลิปไปก่อนนะฮะ
เออเราอีกแป๊บเดียวครับผม
โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ ฟรีเล่นดับกันดีกว่า เป็นบ้าแล้วเนี่ย อะ
เดี๋ยว
ใกล้ถึงเวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว <laughs> โอเค มาเริ่มกันเลย
โอเคทำตามหน้าที่เราเคยวางเอาไว้อะ
อีจ๋า
เอ้ย เออเราไปประกาศสักดาก่อนแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวชื่อกูเดี๋ยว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 
เอาไปเนี่ย
ลอยขึ้นไปเออ
อิดมันไม่ได้สักทีอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ็ไอ้ใครได้วะไอโก้ได้ปะ
มันเราต้อง ไม่ได้เลย กูเกลียดอะ เฮ้ยเออนี่ไงได้เหล็กหนึ่งก้อน
โก้มาเร็วเอามาเร็วเอามาเร็ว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 อิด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 
ได้เหล็กหนึ่งก้อน เฮ้ยสีอะไรไปแล้ววะน่ะ
โก้เอาอิดมาต่อเลยเร็วเร็ว
บอสสีอะไรไปแล้ววะ
ไม่รู้ โก้ไม่ถึงเร็ว
เอ้า
ต่อเลยรอทำไม
สีฟ้ามันถึงแล้วบอสกูมันตบกู
ไม่นะ ไม่นะ ไม่ โอเค
บอสสีแดงถึงแล้ว
เอาเหล็กก็ว่าแล้วสีแดงเดี๋ยวนะขอดับดับไอรอนก่อนเลย
คือมึงมาช่วยกูเหอะ
อืมคุณโก้นี่ไม่ต้องช่วยแล้ว เล่นเก่งอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> เป็นบ้าไอเทปเนี่ยโก โก้วันดีใครอะ โก้วันดี
ดาวลม ดาวลมอยู่
อ๋อเราต้องการ pickaxe แล้วก็อาหารนิดหน่อย แล้วก็บล็อกโอเค ไป ลุย let's go no okay
ก้อนกูวิ่งกลับละสองก้อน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 
let's go no okay
มีใครตามกูมาปะ
มี เอาโอ้โห เอาเบลล่าเอาเบลล่าคุมคุมกาแล้วจ้า เอาเบลล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยฟ้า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 เอาเบลล่าฟ้าเอาเบลล่าฟ้าเอาเบลล่าฟ้าหวัดดีเพื่อน
ใครชื่อฟ้าวะ
เอ่อ ไม่รู้
คือมึงเงียบไป
เอาเบลล่าฟ้าเอาเบลล่าฟ้าเอาเบลล่าฟ้าไฟแจ้
เดี๋ยวมันท้อง
โอ้ ย ไม่เกี่ยวไม่ใช่เรื่องนั้น เฮ้ยมันแรกแรกวะมันน่ะแรก ผมไม่ได้แลก
บอสทองหมดแล้วนะ
หาทองหมดแล้วโอเค
ทองทอง
อืมตายไปสิโก้มาเอาทองเร็ว มีอยู่เจ็ดก้อนไอ้หกก้อน
ไม่น่าจะใช่เจ็ดแล้วแหละ
ก็เอาไปเอาไปเอาไป
มา อ่ะบอส
โอเคกี่เท่าไหร่เนี่ยสเต็ง เต็งเท่าไหร่สเต็งโอเค ได้อยู่เนี่ย เฮ้ยสีแดงมันขุดทาขุดเพื่ออะไร
เอาเอาคู่ทางตัวเอง
เออใช่ไง
เชื่อเชื่อเหรอ
ก็ทำให้ได้เชดมาตรงกลางหน่อยชุบ
เฮ้ยกูวิ่งมาถึงไหนแล้ว
ฮัลโหล เออ ครึ่งทางแล้วใช่ไหม
เออเลยแล้วแหละแล้วกูก็ต้องวิ่งกลับ
ทำไมวิ่งไปเลยทำไมวะโก
เออใช่เหนื่อยมาก
อืม
มึงให้กูอย่างนี้เลยเหรออุ้ย เกือบตก เออไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
คือหมายถึงกูเกือบตก
ชแนลจะโดนแบนไหมเนี่ย
แบนซุปไก่สกัดอะ
เซเว่นก็มีเข้าเซเว่นทีใดล้มทุกทีเลย
ทำไมวะ
เจอแบนทุกไก่สกัด
กูโดนโอวัลตินมอลสกัด
โก้เราจะบุกแล้วนะ
เรื่องของมึง
เฮ้ยโก้ขอธนูไฟหน่อยสี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดอะไรส่งมาทาง Ender Chest อะ
เรื่องของมึง
ได้มาละ
เฮ้ยกูล้อเล่น
ไม่อัดมาละ
เรากำลังทำให้นายอยู่
เออมาเร็วๆเนี่ย
ส่งไปแล้ว
อืมโอเค
โปรดรับเครดิตด้วย
อ่ะอ่ะไม่มีอ่ะก็ขอ strength strength สองเอามา
สเต็งสอง
แล้วก็ speed สองเอามา
สปีสอง
อืมแล้วก็ชุดเอ่อเสื้อเพชรด้วย
เสื้อเพชรสอง
ไม่เอาอันเดียวอันเดียวเพื่อนอันเดียว
อ้าวสเต็งกูไปกดสาม
ส
ถือว่าเราไม่ได้กด
ส strength เอาอันเดียวแล้วก็ speed อันเดียวเพื่อนเร็วๆจะไปบุกแล้วเปิดเวลาคลิปเร็วเร็วเข้าใจบอเข้าใจบอ
ไม่ ไม่เฮ้ยเดี๋ยวกินสปีดกัน
ขอ speed ยังยัง
เอาไปยัง กูใส่ไปแล้วเนี่ย
เก็บอ่ะคืนขวดเอ้ยแล้วชุดเพชรอะ
อืมอะไรชุดเพชร
เสื้อเสื้อเพชรอะเสื้อเพชร
เสื้อเหรอ
อืมอืมเร็วๆด่วนๆเลยจะบุกละ
พวกสีอะไรโอ๊ย
จะบุกสีฟ้าก่อนอะตอนเนี้ย
เสื้อเพชรใช้แล้ววะ
ใช้เหล็กเจ็ดก้อนฮัลโหลเร็วๆโอเคดีมากพวกอ่ะคืนเกาะไปเฮ้ยน้ำมัน drop ทิ้ง
คืนมาเร็ว
คืนไปแล้วโอเคไปเดี๋ยวเอาทองเก็บก่อนนะครับ
กูจะได้ใส่มั้งตอนนี้กระผมยากจน
แกกิน speed ครับผม strength ครับไปแล้ว
เออและไอคลิปที่เราเคยอัดกันแล้วอะมึงไม่เห็นลงวะ
คลิปไหนวะ
คลิปที่เราอัดกันเนี่ย
คลิปไหนบอกก่อน
อืมคลิปที่มึงบอกว่าจะมีสูตรแต่เราไม่บอก
สูตรอะไรวะ
บิ๊กเครื่องบิ๊กเครื่อง
ก็ไปกลางนะก็สีฟ้าตัวหนึ่งฟ้าเคลียร์ด้วยเออ
อ่า เคลียร์หรือเชี่ย
เดี๋ยวเรามาไปแล้วไปแล้ว
ไหนวะไม่เห็นเลย
มันอยู่ตรงกลางอ่ะเออตายไปแล้วโอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้วสีฟ้าไปแล้วนะครับต่อไปสีเหลืองนะฮะเอ้ยสีเหลืองสีเหลืองเป็นทีมเรา
โอ้ไม่มียา เอาควายเฮ้ยบอสขอธนูนะ
เออไปเลย
บอสขอทุกอย่างเลยธนูจะไม่เหลือเลยสักอัน
คือตอนนี้ต้องการ อ้าวฆ่าเฉยเลย
ฆ่าใคร
ไม่รู้ก็ขอบล็อกหน่อยนะก็ไปช่วยหน่อยดิ
รอแฟบนะฮะ
อ่าฮะ ฮะ แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงโอเคมาต่อ มาต่อเนี่ยครับ
ไอต่อที่เรียนอยู่ทีศาสตร์ปะ
ไม่ใช่ต่อฮะ พูดแล้ว โอเค
บอสเพราะมันสร้างป้อมไปซะเยอะเลยวะ
เออไม่เป็นไรกลัวดิกลัวปะล่ะ
เอ้ยมันเป็นเพื่อนเรานะ
ก็กลัวปะล่ะ
ไม่กลัว
เออ
แค่ไม่กล้า
อะ
เดี๋ยวกูเอาทองไปให้มันก่อน เอ้ยบอสย่า เพื่อนเราเพื่อนเรา
อะไรจะยิงโก้แล้วหน่อย ฟิว เพื่อเราเหรอเราจะเราจะทำอะไร
หมายถึงเพื่อนกู เฮ้ยบอสย่าบอสบอสย่ากูให้ทองมัน
แหมน วันดีวันดีเอาไปเอาไป เอาทองไปเอาทองไปเอาทองไป
มันจะรู้ไหมล่ะ
ให้ไงดีวะเนี่ยไม่ให้
ตัวคิวตัวคิว วิ่งกลับวิ่งกลับ
แหมใจดีครับแต่ใจดีกับผู้คนแน่
ถ้าเขาใจดีกับเราอะนะ
อืมใช่ดูมาก่อนแป๊บนึง ขอดูลาดราวแป๊บ เฮ้ยมันต่อมาว่ะโก้
เอ้าก็มาเอาทองไง คิดดิครับคิดดิ
อ๋อนึกว่ามันจะต่อมาฆ่าเราแล้วนะ
บอสถ้ามันต่อมาฆ่าเราก็เก็บแม่ง นี่เดี๋ยวกูเอาธนูไปให้มันอีกที เอ้ยไม่ใช่ธนูทอง
กัสโก้เลิฟแพล เขาเรียกบริการทองเว้ย
โอ้ตอนนี้ทองเรา มหาซวยหัวขาม
ให้เนื้อหมูเอาไปสองชิ้น
เฮ้ยบอสเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง ไปค้า pickaxe
เฮ้ยมันมาแล้วอะ
มาทำอะไร
เฮ้ยมันให้ยาเราอะ
อ่า
ยาฮิว
ฮิว
เฮ้ย
เอ้า อะไรยาฮิว
ไออ๋อยาฮิว
อืมยาฮิว ทำบล็อกเอนเดอร์ไปแล้ว ได้สามสิบหกบล็อก บล็อกบล็อก
บัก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  เฮ้ยโจ๋ ฟิว โจ๋ฟิว โจ๋ ฟิว แมวโจ๋ฟิว
ตอนนี้ฐานเราก็ใช้ได้เนี่ย
ฟิว
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเราจะชนะยังไง
ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันแล้วเอาขอให้มันก่อนแล้วก็มาวัดกันเลยเวลาว่าใครดีกว่าใคร
วัดแหละ วัดสามงามเหรอ
เออใช่ใช่
มึงได้ยินเสียงเมาส์กูไหม
ไม่ได้ยินได้ยินแต่เสียงไมค์ช็อตอะ
เอ๊ะ ย้ำตมกูชิบหาย เฮ้ยบอสมันต่อทางมา อ๋อ <laughs> นึกว่ามึงไม่อยู่ด้วย ว้าวทอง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 
แพ้มันเอาไปให้มันจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยยิงธนูใส่ ฟิว
เฮ้ย อีคือ
อะทำอะไรข้างบนอะ เย้บุกเลย บุกทีมเหลืองดูนี้
คือมึงก็อยู่ทีมเหลือง
ข้าอยู่ทีมฟ้า
อ้าวงั้นมา
ดูชุดข้าสิ สีฟ้ากันเหลือเกินนะ
กูก็ฟ้า
ไอโก้เราไม่มีบล็อกแล้วอะเนาะ
อ้าว มึงไม่ใช่หมาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ามึงเป็นวะ
เฮ้ยไม่ใช่ ตรงอุดตรงนี้แหม
เฮียนี่ก็แกล้งเขา
แหม ช่วยตัวถาแล้วก็ตกลงไปเอ้ยคุณถาดีกว่าคุณถาก็
ไอ้ย่า
ย่ามันไม่ได้แต่งงาน
เอ๊ะ ไม่ใช่มามาตบกูนะกูสวนน่ะ
เออสวนเลยนะที่ปลูกดอกไม้อะโก้ระวังระวังมันตีนะ
เอา ปลูกมันอะเอ้า มันไม่ตีกู
โก้ขอบล็อกหน่อยดี ไงเป่าอ่ะ
ไม่ได้ มึงอยู่ไหนล่ะ ไอ้บอสมันจะไปทีมเราปะวะ
แปะ มันไปทีมเขียว ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เหี่ยวเหี่ยวอย่างเงี้ย
ไปเพื่ออะไรนี่
สีเขียว เอ๊ะ บอส
ไม่อาจลืมตา
ไอ
ได้
บูชา ไอ้บอสตอนนี้มันกำลังจะมาหาเรา
เฮ้ยมันเด้งว่ะมันอ้าว มันเด้งเลยก็
อะไรวะเด้ง
นี่มันเด้งมันเด้ง
ไอ้บอสเดี๋ยวกูไปเอาสแต็งกับซับปวยหัว
เลยเลยเอามาให้หน่อยสปอยหัวขีดเอาบล็อกไปด้วยนะเอาบล็อกไปด้วย
เอาเลย
อะ
บอสมึงดูอิดใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบอกว่ามาสเตอร์วีคิว
เอ้าบอส
ไม่ได้ฆ่าเลย ยังไม่ได้ทำเลยเลย อ่าไปนายนายอ้าว นายบอกอีกนาย
บอสแม่งเลว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เลวซามต่ำช้า
ยังไม่ได้คิวเลย มันตกไปเองเปล่า
เออ มึงวายปะ
วายคืออะไร
บอสอยู่ในนี้
อืมมีทั้งฮิวทั้งสปีดทั้งสเต็งครบเบย ไม่อาจลืมตา ได้ไหม ตึงตึง ทึมทึมเฮ้ยมันเปลืองเวลาคลิปนะเว้ย
ฮะ
สิบห้านาทีไปแล้วเนี่ย
แล้วไง
แล้วไง
มันไม่ใช่คอมกู อะ
<laughs> เหมือนเร็วเนอะ
ว้าวเลยตั้งสี่สิบเก้าวิ
โก มันเปลืองเวลากี่
มึงลองพิมพ์ไปดิ ลองพิมพ์ไปดิขอชนะได้เปล่า
พิมพ์อะไรวะเนี่ย
เขียนมึงกูอีก ขอชนะได้เปล่า
เรื่องนี้ เสียงอาจจะเข้าคลิปนิดนึงเนี่ยขอไปด้วยเนี่ย
ขอชนะได้เปล่า
พอชนะได้เป้าไม่ตอบใช่ไหมไม่ตอบใช่ไหม
ชนะได้เปล่า ขอชนะได้เปล่า ขอชนะได้เปล่า
เฮ้ยพิมพ์เยอะๆนี่หลุดนะก็
เอ้ยงั้นพอ
เคยฟัดมาแล้ว
บอสมึงพิมพ์ดิ
เนี่ยมันเตือนแล้วมันเตือนแล้ว reframe reframe you
มันจะเตือนว่าอะไรอ่ะ
อะไรอะไร you yourself นั่นแหละ เหมือนห้ามพิมพ์ห้ามพิมพ์
โอ้ กูเตือนไปสองครั้ง
ครั้งที่สามนี่ จบอะจบอะบ๊ายบายเลย
บ๊ายบายอ่ะ
โก้ มันไม่ตอบอ่ะ
ขอชนะได้เปล่า
ไม่ตอบใช่ไหมนะ
งั้นเราต้องสู้อ่ะ
ไปโก้ไป ไม่ตอบมันแมนนะ
เอ่อคือ speed หมด
มันไม่ตอบมันไม่เป็นไร สเต็กมีก็เหลืออะไรแล้ว
ไปดิ ไป มึงอะสู้ไป
มันไม่มีบล็อกอ่ะ ไม่มีบล็อกอ่ะ ขอบล็อกหน่อยจีแต่จะปีนไปข้างบนเว้ย
อ่ะเดี๋ยวกูมึงฆ่าแล้วกูจะรอฆ่าอยู่ข้างล่าง
โก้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 
เฮ้ยบอส กินเสร็จแล้วต้องรีบวิ่งเลยนะเว้ย
ทำไม
แนวของ
เออโก้รีบวิ่งไปแล้วกัน
คือ speed กูหมด
งั้นโก้เอา speed ไปก็ได้ไป speed อะเอานี่ไป อ่ะขุดรูอยู่แล้วเนี่ย เอาไป
เฮ้ย เฮ้ย เอามา
ใช่ไม่ให้
เอามา เอามา
มันอยู่ในกล่องเปล่า ไม่เอาก็แลกเลย ใช้ของมันแลกเลย อ่ะเดี๋ยวแลกให้ <laughs> โกอ่ะ
ปวด ปวดท้องมันมาหมดเลย
ใช่เหรอ
วิ่งละ
โก้เราเราเราจะไปแล้วนะ
เออเร็ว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 
ขอโทษว่ะเพื่อน ขอโทษขอโทษขอโทษ
บอสฆ่าให้หมดเลย
อ่าขอโทษว่ะเพื่อนขอโทษว่ะเพื่อนขอโทษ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 ก็เก็บเลย
ทองเยอะซาด
โอเคเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับโอ้ขอโทษนะเพื่อนโอเคเจอกัน part หน้าก็บ๊ายบายดิ
บ๊ายบายครับ
เงอะ